ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากๆครับ
ครัวคุณต๋อย
และแล้วนะครับวันนี้เราก็เริ่มนับหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยกับครัวคุณต๋อย Expo Season 6 มาแน่นอนวันนี้จัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่ 10 โมงเช้าเป็นต้นมากำลังคึกคักเต็มที่นะครับ เดี๋ยวเสร็จจากรายการเราก็จะตามไปที่นั่นต่อนะครับ จนถึงวันที่ 11 เมษายน
ย้ำกันนะครับ เจอกันที่ Royal Paragon Hall ชั้น 5 ศูนย์การค้าสยามพารากอนนะครับ
เปิดตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 2 ทุ่มนะครับ เดินทางสะดวกง่ายดายนะครับ แต่ถ้าง่ายยิ่งขึ้นคือรถไฟฟ้าลงสถานีสยามครับ
ครับผม
ต้องบอกตรงๆนะขอบคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างยิ่งที่ให้การต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีนะฮะอบอุ่นมากๆเลยและที่สำคัญที่สุดท่านจะไม่มีคำว่าผิดหวัง
โอ้โห
ครับ
นี่คืองานใหญ่ที่สุดของครัวคุณต๋อยในรอบปีนี่คือครัวคุณต๋อยเอ็กซ์โปเพราะฉะนั้นยิ่งใหญ่จริงกว่า200ร้านค้ายังมีร้านอาหารญี่ปุ่นแบบ authentic นะคือ
โอ้โห
ใช่ครับ
ดั้งเดิมแท้ๆคือเจ้าของทั้งซอย
ทั้งซอย ทั้งซอย
เจ้าของเป็นญี่ปุ่นจริงๆอาหารก็เป็นญี่ปุ่นจริงๆ
เจ้าของเป็นญี่ปุ่น เชฟ
เชฟญี่ปุ่น
เชฟก็ญี่ปุ่นทั้งหมดผมไม่ได้โกหกนะนี่คือเรื่องจริงและที่สำคัญที่สุดอาหารไทยที่เราเตรียมมาเนี่ยคือสุดยอดฝีมืออย่างเช่นร้านนี้ครับ
โอ้โห
ครับ
ร้านแรกครับ ปั้นคลิปอบจิวแอนเจ
นี่คือสุดยอดฝีมือนะฮะปั้นคลิปเจ้าแรกนะทำไส้ปลาทำกรอบเค็มทำคลองแครงทำขนมเปี๊ยะและที่สำคัญตอนนี้ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ออกมาก็คือว่าแป้งชนิดใหม่ซึ่งทำมาทั้งกรอบและทั้งนุ่มไม่น่า
ใช่ครับ
อ๋อ
เชื่อในตัวเดียวกัน
ในตัวเดียวกันเลย
ในตัวเดียวกันครับเปิ้ลทำงานแบบเต็มที่จริงๆเพราะฉะนั้นปั้นคลิปท่านต้องเจอจิวแอนเจน
ใช่ครับ
ถูกต้องครับ
ใช่ครับ ร้านต่อมาครับ ร้านข้าวต้มแปลงน้ำ
นี่ครับสุดยอดแห่งข้าวต้มเลยนะไม่ว่าจะเป็นกะหล่ำปลีน้ำแดงขาหมูต้มหน่อไม้พะโล้เห็ดหอมปลาช่อนต้มเกี๊ยวฉ่ายแต่ที่สำคัญที่สุดปีนี้มีต้มซุปรากบัวซี่โครง
โอ้โห หมูและ
หมูขาไก่
ใส่ไปเลย
มาใหม่เลย
มาใหม่
ใส่ไปเลยสองอย่าง
คือเฮียแกแบบสู้เต็มที่ครับ
เต็มที่เลย
ฮะ
ถ้าไปที่ร้านเฮียนะ จะเห็นเฮียยิ้มหวานๆเอาอะไรดีครับ
สบาย
สบายร้านต่อมาก็ไม่ธรรมดานะครับ
ครับ
ถั่วเทพอร่อยขั้นเทพ
แน่นอนนะเม็ดบัวนะท่านผู้ชมเนี่ยสุดๆจริงๆนะฮะมะม่วงหิมพานต์เคลือบงาผสมนะครับแล้วก็ยังมีข้าวโพดดอยคั่ว
อะไรอ่ะ
นี่ใหม่ๆ
ข้าวโพดใหม่สุดเลยอันนี้ใหม่มี่ทั้งม่วงทั้งเหลืองทำให้ท่านทานที่นี่
ใช โอ้โห
เป็นที่แรก
ข้าวโพด
ครับ
นี่ใช่ใช่
ดอย
นี
นี่เขาขั้นเทพจริงๆคือตอนแรกที่เขาอยู่ที่บ้านนี่เขา
่
เป็นยังไงครับ
ลอยไปนะครับลอยเขา
โอ้ยไม่
ไม่ใช่
ขั้นเทพ
หมายถึงว่า
นั่นเทวดาเทพอันนี้ขั้นเทพคือ
ใช้วัตถุดิบดี
อ๋
ฝีมือขั้น
โอ้
อฝีมือ
เทพ
ยร้านต่อไป
ขั้นเทพ
อร่อยมาก
ดีกว่าร้านนี้ขนมหวานเขาอร่อยนะร้านฉวางอาหารปักใต้แม่อวยพลานกครับ
หมูผัดกะปิเงี้ยสตอผัดเครื่องแกงหมูก็วันนี้ไปได้เลยข้าวยำปักใต้นะ
ครับ
แล้วก็คั่วกลิ้งหมูของหวานเขาเป็นไอ้นี่
คั่วกลิ้งหมู
เปียกข้าวโพด
ข้าวโพด แกง
โอ้โห
เปียกข้าวโพดเปียกข้าวโพด
บวช
ข้าวโพดแกงบวช
แกงบวช
ข้าวโพดนะ
ข้าวโพดแกงบวช
ข้าวโพดแกงบวช
ขออภัยฮะ
ของเขานี่คือสุดจริงๆสุดติ่งกระดิ่งแมวท่านต้องทานผมไปศิริราชครั้งใดก็ไปร้านเขานั่นแหละฮะคือจริงๆแล้วผมไม่ได้อยากไปศิริราชนะอยากไปร้านเขา
อร่อยอร่อยคนลุมเลยเนี้ย ครับ อยากไปร้านเขาอยากไปร้านเขา
อยากไปร้านเขาฮะแต่คราวนี้ท่านมาเจอที่นี่ได้เลย
ครับ
ครับ
ร้านนี้สิเจ้าแห่งเจ้า
โอ้โห ขนมครกเศรษฐีก้าวหน้านี่
นี่เลยครับ
เป็นขนมครกไรซ์เบอร์รี่หน้าธัญพืชนะครับ แป้งจี่ไรซ์เบอร์รี่มะพร้าวอ่อน ขนมครกมันม่วงมะพร้าวอ่อน
เจ้าแรกของประเทศไทยนะท่านผู้ชมที่ทำก้าวหน้าแบบนี้
ก้าวหน้า
และที่สำคัญคือเอาข้าวไรซ์เบอร์รี่มาทำขนมครก
เพราะฉะนั้น มันทำยากมันทำยากจริงแต่เธอคนนี้ทำได้และอร่อยจริงๆเจอกันได้เลย
เจ้าแรกเลย
ครับ
ร้านต่อไปร้านอีเห็ดไมมัชรูม
ว้าว My Mushroom
หมูยอพริกไทยดำโบราณคุณไปงานนี้ห้ามพลาดแหนมเห็ด3อย่างเตาะจากปากไม่ต้องเปิดถุงผมชอบมาก
อร่อยมาก อันนี้อร่อยมาก
นี่
และแหนมหมูคุณเอ้ยกินเมื่อไหร่ขนลุกเมื่อนั้น
แหนมหมู วันนี้
หมูยอนะเราหมูยอนะเราลืมไปเลยนะว่าหมูยอที่กลิ่นของใบตองที่ห่อเข้า
ใช่
ถูก
มาเนี่ย
วันนี้เจ๊เห็ดสดหนูไม่ได้มาส่งทายาทอีเห็ดมา
ต้อง อย่างนี้เขาเรียกกันว่าลูกอีเห็ด
ลูกเห็ด
ท่านผู้ชมต้องไปผู้หญิงคนนี้เก่งจริงๆท่านผู้ชมเรื่องเกี่ยวกับการทำเรื่องพวกนี้เห็ด
ครับ เห็ด
ครับ
ทั้งหลาย
ร้านต่อไป
ร้านต่อไปร้านกระเพาะปลาเยาวราชบายคุณสาย
นี่
นี่
วันนี้ส่งสามีสุดที่รักมา
ครับ
บอกเลยถ้าคุณสายกระเพาะปลาคุณต้องทานของเขากระเพาะปลา
ทะเล
มาจากทะเลนะปลาทะเลนะ
แล้วยังมี
ห่อหมกทะเลเอามาย่างอ่ะ
ตัวเนื้อกระเพาะปลาเนี่ยเขาจะใช้กระเพาะปลาหลายๆชนิดนะมา
ใช
ใช่
ผสมรวม่กันแล้วก็ปรุงเนี่ยคือสูตรเขา
สุดยอด
คือเด็ดสุดๆวันนี้สายไม่อยู่ส่งสามีมาแทนสามีน่าเครียดนิดหน่อยนะครับ
เด็ดสุด
<laughs> มาไม่อยากออกทีวีนะกลัวคนจำได้ กลัวคนจำได้พยายามปิดหน้าปิดตาตลอดสวัสดีสวัสดีครับ
ไม่ใช่เขาเขิน ไม่ เขาเขินเขาเขินเขาเขิน
อ๋อเขินร้านต่อไป
ร้านนี้ขอนำเสนอด้วยความภูมิใจของรายการร้านลูกหยีอันดามัน
โอ้โห เจ๋ง
โอ้โห เป็นลูกหยี
เป็นการปลุกฟื้นคืนชีพลูกหยีอีกครั้งลูกหยีกวนไร้เมล็ดนะครับลูกหยีฉาบทรงเครื่องไร้เมล็ดลูกหยีโบราณดั้งเดิมไร้เมล็ดผมแนะนำทั้ง3เมนู
ต้องทานครับผู้หญิงคนนี้ทำให้ลูกหยีนะกลับมาเชิดชูได้นะ
ต้องทาน
ใช่
ไม่งั้นจะโค่นต้นกันหมดแล้วนะฮะจริงๆนะฮะพูดเล่นไป
นับวันเดี๋ยวนี้คนเริ่มกลับมาปลูกลูกหยี
แล้วมันน่ากินจริงๆ
และนับวันเจ้าของร้านของเราก็ยิ่งสวยวันสวยคืนคุณผู้ชม
ท่านผู้ชมนึกนิดกันแล้วกันนะ ลูกหยีเนี่ยไทยแท้ๆเลยนะทำแบบนี้ไทยแท้ๆและแทบจะไม่มีแล้วนะทั้ง
ครับ
ใช่
โลกทั้งโลกแทบจะมีที่เรานี่แหละ
ครับผม
ครับ
ครับ
ร้านต่อไปร้านนี้ก็ต้องลองครับร้านต่อเนื้อย่าง
เนื้อสเต็กโคขุนนะเนื้อสเต็กโคขุนสูตรต้นตำรับเนื้อโคขุนพริกไทยดำกินได้เลยอ่ะเนี้ย
นี่
โอ้ย
ที่มันที่สุดคือราคาที่ท่านสัมผัสได้
นี่ไง
ใช่
และอร่อยจริงๆไม่แพงฮะราคาสัมผัส10
ไม่ได้แพง นี่ไง
บาทท่าน
10
ใช่
เห็นอยู่หรือเปล่า
บาท
ใช่
และสัมผัสได้จริงๆและกินกันตรงนั้นเลย
เป็นเนื้อโคขุนเลย
ตรงนั้นเลย
สดๆฮะปิ้งกันแบบให้กินเนี่ยโอ้โหก็มีความสุขมากๆ
อ่ะร้านต่อไปครับร้านทับทิมกรอบ
ใช่ อันนี้ต้องรีบไปเลยทับทิมกรอบเขาลูกตาลลอยแก้วคุณต้องรีบไป
ทับทิมกรอบเขาบอกได้เลยนะแบบคุณภาพสุดๆเลยข้างในก็กรอบกรึบข้างนอกก็หนึบหนับ
สดชื่นนะ ฮะอันนี้
มะพร้าวกะทินี่เป็นเต็มคำเลยนะ
อย่าพูดนิดหนึ่งทับทิมกรอบของเขาอย่าไปหาแห้วนะ อย่าไปหาแห้วเม็ดเล็กๆไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
นะเม็ดเบลเลอร์เลย
มันกรอบกรึบเลย
มันแก้วไม่ต้องมาหาไม่เคยใช้ไม่เคยใช้สำคัญที่สุดลูกตาลอยแก้วถ้าไปสั่งซะก่อนนะมันหมด
ไม่มี
หมดไว
หมดเร็วมาก
หมดตลอดเวลา
ร้านต่อไปคุณก้อครับ
ร้านเสี่ยปลื้มคั่วหอยครับผม
โอ้โห
แกงคั่วหอยขมแกงคั่วหอยเชลล์หอยลายพริกเผา
บอกเลยว่าถ้าไม่แน่จริงไม่รู้เรื่องหอยจริง ไม่เล่นกับหอย
ใช่
คนนี้บอกเลยว่า อย่างอื่นไม่ขายฉันขายแต่หอยเพราะฉันเก่งเรื่องหอย
ค่ะ ถ้าไม่เจ๋งจริงไม่กล้าตั้งชื่อร้านคั่วหอย
จริง
เอางี้แล้วไม่ใช่แต่ตั้งชื่ออย่างเดียวนะร้านเขาไม่ขายอย่างอื่นนอกจาก
ไม่ขาย
จากหอย
หอยเสี่ยปลื้มเนี่ยถ้าเรื่องหอยแกเก่งจริง
หอย
เนี่ยแล้วเสียปื้มตัวแค่นี้
ใช่
ๆร้านต่อไป
ร้านต่อไป
นะฮะ
ร้านต่อไปมาม่าโฮมเมดครับผม
นี่
เมนูนี้คุณฟังให้ดีกวงเจียงไชเท้ากวงเจียงเผือกกุ้ยช่ายแป้งบางๆกุ้ยช่ายทอดและกุ้ยช่ายนึ่งบอกเลยว่าใครไม่เคยทานกวงเจียงคุณต้องหยุดและทานบอก
มีอะไรบ้าง โอเค
นี่
ได้คำเดียว
มาม่าโฮมเมดนี่ทีเด็ด
วัฒนธรรมคนจีนโบราณ
ของจริงนะท่านผู้ชมสืบทอดมาจากตระกูลจริงๆไม่ใช่อยู่ๆเป็นใครก็ไม่รู้มาทำถูกไม่ถูก
ถูกต้อง เนี่ย
ใช่
ทำมาเนี่ยทำกันมาตรงนี้แล้วเอามาขายที่นี่
ถูกต้อง
วันนี้
ครับ
ต้องรีบสั่งบอกเลยเป็นอาหารที่หายากมากร้านต่อไป
ใช่หายากจริง
ร้านต่อไปครับร้านแซ่บปากเจอบายเต้ครับ
ครับ
นี
ๆยำขน่มจีนหมาล่ายำหอยแครงยำรวมมิตรยำหอยแครงลวกยำแซลมอนแซ่บๆ
เอางี้นะกล้าพูดคำนี้นะสำหรับร้านนี้พูดให้คำหนึ่งกันแล้วกันนะฮะ
ครับ ครับผม
ว่าถ้าเกิดแซบทั้งหลายนะยำทั้งหลายนะเราไม่กินร้านอื่นเลย
ใช่
ใช่
ครับเพราะว่าเต้เขาให้เรากินฟรีนะครับอ๋อไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
ถามดีกว่า
รสชาติรสชาติ
ถามดีกว่า
เต้ไม่ได้
ไม่ว่าจะเป็นยกทัพไม่ว่าจะเป็นครัวคุณต๋อยเอ็กโปมีครั้งไหนที่หนูไม่ไปกินร้านนี้ไหม
ไม่มี
ไม่มีฮะเห็นไหม
แต่เต้ดูหล่อขึ้นนะเต้ดูขาว
ไม่ใช่ครับนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
หุ้นส่วน
ท่านผู้ชมฮะเขา
ร้าน
นอก
อร่อยจริงๆ
ใช่
อร่อย
ร้านต่อไปหมูโชกุนครับ
ร้านหมูโชกุน หมูโชกุนนะครับปลาดุกไร้หัวไร้หางทอดกรอบพริกขิงแล้วก็หัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊ว10 คะแนนเต็มอันนี้
โอ้โห
อันนี้บอกเลยต้องรีบไปนะไม่ฉะนั้นคุณจะได้กินแต่
ใช่
ไม่
ไอ้น้ำของ
ผม
นะ
ปลาดุก
แนะนำว่าให้รีบไปเพราะรีบตักน้ำหมูโชกุนเขาให้ทันเพราะหมูโชกุนเขาอร่อยตั้งแต่หมูยันน้ำและน้ำราดข้าว
ใช่ ท่านผู้ชมเอางี้นะผมรู้จักมาตั้งแต่ยังไม่สวยเท่านี้ตอนนี้ใช้ชีวิตอยู่แต่ในสวิตเซอร์แลนด์นะ
ใช่ครับผมโอ้ยิ้มยิ้มยิ้ม
ฮะ รวยจัดมากเลยนะฮะ
โอเค
นี่คือความดีของเรานอกจากนั้นยังมีครัวคุณต๋อย Selected อีก
เล็ก
มี Crispy Fish by Delish นะครับเป็นของทานเล่นนะครับเป็นเนื้อปลาตัวเล็กๆเลยได้แคลเซียมเต็มๆเลยแล้วก็ของดีจากระยองมานะฮะบ้านขนมเศรษฐีนะครับแล้วก็แจ้กับโน้ตลูกเดือยอบกรอบครับ
ขนมเศรษฐี
ใช่
สายคนรักสุขภาพไม่ควรพลาดอย่าพลาดเด็ดขาดวันนี้แล้วนะฮะวันนี้
ย้ำ เดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวไปเจอกันที่
ครับเดี๋ยวไปอีก
วันนี้นะ
สยามพารากอนนะครับแล้วเราจัดไปจนถึงวันที่ 11 เมษายนครับ
อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับอยากเจอจริงๆครับพักตัวนี้สักครู่พวกสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ครัวคุณต๋อย